ได้ครับ
โอเค
โอเคแล้วเจอกันใหม่
จุดจุดจุดผู้ฉลองสัมภาษณ์นนท์
ทำไมอ่ะ อะ มีผู้ฉลองก่อนสัมภาษณ์ด้วย
ใช่
เวอร์มาก
ไม่ธรรมดานนท์นนท์ไม่ธรรมดา
โอ้โหเอาธรรมดาบ้างเหอะ เอาธรรมดาให้ดีก่อน
อานนท์ค่ะเอาไปนะ
ครับผม
นนท์ปีปีที่เท่าไหร่กับเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้โหผมเล่นโอ้หลายปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีแล้วมั้งห้าหกปีแล้วอย่างน้อย
ใช่ น่าจะประมาณห้าหกปีแล้วครับ
ปี
ก็เนี่ยอยู่กันเนี่ย
อ่า
มีบิวกิ้นนนท์พีใช่ไหมครับ
อ่า ใช่เป็นไงบ้างห้าหกปีที่ผ่านมากับการเขาน์ดาวน์ที่นี่
มันสนุกขึ้นทุกปีอ่ะแล้วก็
อ่า
คนที่เราคิดว่าปีที่แล้วมันแน่นอ่ะมันมันแน่นขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ บรรยากาศ perform บนเวทีเมื่อกี้เห็นแฟนคลับที่มาให้กำลังใจ
บรรยากาศเหรอครับจริงๆสำหรับผมก็รู้สึกว่าเราก็เต็มที่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
production อะไรก็จะปรับเปลี่ยนกันไปในแต่ละปีตามธีม
อ่า
ตามแบบคอนเซปต์อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ตัวเราก็มีโชว์ใหม่ในทุกปีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่แค่หน้าเวทีนะ เพราะว่าตรงนี้ก็โหร้องตาม
น้ำตามกันสนั่นเลย
ร้องเนี่ยข้างหน้าเปิดในตอนนี้ผมก็จะร้องด้วย
<laughs>
ใช่เพราะเราสัมภาษณ์กันอยู่หลังเวที
อ่า
ก็จะดังหน่อยแต่ว่าโดยรวมถือว่าดีครับได้เจอแบบเพื่อนๆศิลปินดาราหลายๆคนอะไรเงี้ยครับทุกคนก็มาร่วม
อ่า
celebrate
อ่า
ส่งอำลาปี สองพันยี่สิบสี่ กัน
แต่ในรอบปีที่ผ่านมานนทนนท์ก็ปังตลอดนะทุกเวทีจะต้องมีคนทุกคอนเสิร์ตต้องมีนนทนนท์
โอ้ยไม่หรอก คุณคุณกำลังกดดัน
คือยังไงครับ
คุณกำลังกดดันจริงๆผมว่า
<laughs>
มันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ career ของนนท์นะของนนท์ของนนท์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหวือหวาหรือว่า
อ่า อ่าฮะ เออ
มีอะไรที่มันพิเศษอ่ะนนท์แค่โอเค นนท์ได้มีโอกาสทำงานกับทีมงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับตัวงานมันก็ต่อยอดด้วยตัวชิ้นงานมันอะไรเงี้ยตัวผมก็รู้สึก
อ่า แต่
happy ด้วย
แต่ไม่ว่าเวทีไหนๆก็ต้องเรียกหานนทนนท์นะมันเป็น guest รับเชิญเซอร์ไพรส์พิเศษบ้างนั่นนู่นนี่
ผมง่ายมากสิ่งเดียวที่ยากคือคิวเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้ก็
อ่า
balance ขึ้นด้วยครับ สำหรับตัวเราก็จริงๆอยากไปหลายๆงานแหละครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าด้วยตัวเราเองก็อยากจะดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย มีเวลากับที่บ้านอะไรเงี้ยมีเวลา
อ่าฮะ
พักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ก็จะก็จะ limit เอาไว้
สำหรับการทำงานเพลงในปีหน้าจะเป็นยังไงครับนนท์
เออปีหน้าก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะ อี พี ศูนย์สามใช่
อ่าฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันแล้วก็ในส่วนของแบบชิ้นงานเพลงอะไรเงี้ยครับเราก็ปูกันเยอะอะไรเงี้ย
อ่าฮะแต่ที่ที่เริ่มเริ่มเห็นมากตอนนี้คือมีการแต่งเพลงให้ศิลปินอื่นๆมา บ่อยๆแล้วช่วงหลังๆนี้
มาร่วมทำงานกับเพื่อนๆใช่ไหมครับก็จริงๆก็เริ่มตั้งแต่พวก
อ่าฮะ
Kingdom หรืออะไรเงี้ยครับใช่ก็ได้ร่วมเจอเพื่อนๆบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนถ่ายแล้วครับอย่างแบบพี่ๆนักข่าวเนี่ยก็จะเป็นเจนนนท์ละ
อ่าฮะ อ่า
เป็นอายุแบบยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยตอนนั้นนนท์เข้ามาสิบหกไงนนท์ก็จะแบบไม่เจอใครในวัยนนท์เลยตอนนี้ก็อยู่เปลี่ยนเจนมาจนแบบอ้าวทีมงานเป็นอายุเท่าเราแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ การเปลี่ยนถ่ายของวงการเพลงบ้านเราเป็นไงในในสายตาของนนท์ในรอบปีที่ผ่าน
เป็นยังไงเหรอผมว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ
เออ
รีบๆลกๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแบบ ไม่รู้สิผมว่ามันก็มี culture ของเราอ่ะ มันก็มี culture ของเราแล้วก็ตัวผมก็รู้สึกว่าการการที่เรา เราได้ทำงานกับกับคนวัยเดียวกันแล้วอ่ะวัยเดียวกันแล้วที่เปลี่ยนถ่ายเข้ามาก็รู้สึกว่าเราเรามีเรื่องที่จะแชร์เขาในขณะเดียวกันเขามีวิธีใหม่ๆที่จะแชร์กับเรา นนท์โชคดีว่านนท์ได้ทำงานเร็วนนท์เลยจะพอรู้ขั้นตอนในวิธีแบบสมัยก่อนๆในขณะเดียวกันเขามีวิธีใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ย
คำว่า king หนึ่ง king เป็นหนึ่ง king ในสำหรับวงการเพลงบ้านเรามันกดดันไหมสำหรับนนท์
อะไรนะฮะ
สำหรับคำว่าหนึ่ง king เป็นในวงการเพลงบ้านเรา
เพลงคิง
หนึ่งคิงคิง
king หนึ่ง king
เป็นราชาของเพลงเออเป็นคิง
เป็นราชาของเพลงหนึ่งคนในบ้านเรา
ขึ้นเป็นอักอัก
คิงคิง
เป็นราชาของหนึ่งเจ้าของเพลง
เป็นราชาเหรอครับ
เออของเพลงเป็นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่กล้ารับไว้ครับ
king ในบ้านเรา
ไม่เลยครับรู้สึกว่ามันเวอร์มากผมก็ยังผมก็ยังต้องไหว้ทุกคนนะทุกวันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
เออ
เราก็ยังรู้สึกว่าเราเด็กอะไรเงี้ยครับ
เออมันมันทำทำให้เรามีความกดดันไหมในการทำงานไม่นนเหมือนทุกคนยกเขาเป็นเป็นราชาของเจ้าเจ้าพ่อเพลง
กดดันเหรอ ผมว่ากดดันเรื่องเพื่อน กดกดดันเรื่องเพื่อนเพราะหลายๆคนจะเข้าใจว่าเราแบบอายุเยอะ
อ่า อ่า
ทั้งที่จริง เรากับบอยแบนด์บางทีอายุพอๆกันยี่สิบกว่าๆอย่างเงี้ย
เออ อ่าฮะ
พอๆกันแต่เขาจะแบบ ไหว้เราเหมือนแบบเราเป็นอาจารย์มากๆอะไรเงี้ย
เออใช่
เพราะเราอยู่มานานมาก
งานเออ
มัน
อ่ะ
มันก็ในส่วนของชิ้นงานมันก็มันก็มันก็มีภาษาของมันที่จะสื่อสารกับคนที่เห็นจากภายนอกอะแต่ตัวผมจริงๆตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า
อ่า
ออกมาจากห้องอัดแล้วเราก็เป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยเราจากห้องอัดเราก็เป็นคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็ยิ่งตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผมได้เจอเพื่อนในวัยเดียวกันอ่ะก็พยายามที่จะรู้จักกับหลายๆคนนานๆทีดีใจครับมีเพื่อนรุ่นเดียวกัน มีเพื่อนวัยที่ไล่เลี่ยกันแล้วอะไรเงี้ย
หลังจากที่แต่ก่อนคือเราเป็นเด็กน้อยมาตลอด
ครับ
อ่าฮะอ่ะรู้สึกยังไงที่แบบว่าทุกเวทีหรือหลาย ๆ เวทีเนาะจะต้องมีแบบว่าศิลปินดาราหรืออะไรเอาเพลงเราขึ้นไปแบบร้องตลอด
เออใช่
โอ้ดีใจครับ
ต้องใช้เพลงต้องมีเพลงของเราทุกคอนเสิร์ต
ดีใจดีใจเพราะว่า เออเรากว่าจะอัดได้สักเพลงหนึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะมัน
เออ
พอมันมีคนไปแบบไปใช้ซ้ำหรือไปแบบนำเวอร์ชั่นใหม่ๆมาทำอะไรเงี้ยเราก็ดีใจเพราะว่าในทุกชิ้นงานมันมันไม่ใช่แค่หยาดเหงื่อของเราอ่ะมันมีแบบอนาคตของคนทางบ้านของเบื้องหลังด้วย
เออ อืม อืม
ที่มันสร้างงานสร้างอาชีพให้
อ่า
คนตัวเล็กๆจริงๆอ่ะที่ทำงานจริงๆอ่ะอยู่ด้วยตัวผมรู้สึกว่า
อืม
เป็นเกียรติมากครับยิ่งแบบ
ก่อนไม่เกี่ยวกัน
มีศิลปินต่างชาติเข้ามา cover อะไรเงี้ยมันก็นี่ผมคุยกับใครอยู่เนี่ยโอเค
อ่า
อ่าโอเค
โอเค <laughs> ไม่ได้ยินใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็เกือบร้อง Shake It Off เหมือนกัน
<laughs>
ลั่นมาก หลักๆก็พอมันได้ไปโดยเฉพาะศิลปินต่างประเทศพอเขาร้องแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงเรามันได้ทำงานใน
อืม
พื้นที่อื่นๆตัวผมก็ได้มีโอกาสในการเล่นแบบต่างประเทศมากขึ้นปีที่เราเล่นไต้หวันลอนดอน
อ่าฮะ
เอ่อญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์อะไรเงี้ยครับตัวผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่อเมริกาที่ไปเล่นห้ารัฐอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นภาพที่ผู้ใหญ่เอ้ยฝรั่งสี่คนมาร้องกอดคอร้องเพลงพิงอย่างเงี้ยมัน
เออ
มันเป็นภาพที่เราไม่เห็นในไทยแน่ๆอะไรเงี้ย
แต่เป็นที่เราก็ได้ผ่านตรงจุดนั้นมาแล้ว และที่สำคัญไวรัลของนนท์ทุกครั้งเวลาไปขึ้นคอนเสิร์ตมันจะต้องมีอย่าง
ครับ
เออต้องมีไวรัลสักสักหนึ่งไวรัลสำหรับ
เช่นแบบเออบอก
ทำไมอ่ะ
นนท์
เออเหมือนแบบว่าตักเตือนแฟนคลับบ้าง อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตักเงิน
ตักเตือนอะไรต่ออะไร
ตักเตือน
อ๋อตักเตือนไม่หรอก
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
คุยได้เขาก็เตือนผมได้
เออ เออ
ผมก็ไม่ได้เกิดมาถูกทุกอย่างใช่เราก็มีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ครับแล้วก็
เออ
ผมว่าเรา ด้วยความพอมันอยู่กันมานานอะไรเงี้ยผมกับแฟนๆนนแฟมอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเรารู้จักกันแล้วก็เราพอจะรู้กันว่าเฮ้ยเราคุยได้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเป็นโชคที่ดีมากเป็นโชคที่ดีมากมากกว่าการที่แบบ ตุ้มเดียวแล้วแบบโอ้โหทุกคนหลายๆเข้ามาคือการที่ค่อยๆโตไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็น่าจะสิบสองปีแล้วครับเขาก็เติบโตกันมาปีที่แล้วนู่นเราก็เล่นกีฬาสีกัน สามพัน คนอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยากอะไรเงี้ยครับปีนี้ก็เลยพักบ้างเป็น fansign เล็กๆอะไรเงี้ยครับ มาด้วยกัน
เขาก็หาว่าเราอายุเยอะหรือเปล่า กิจกรรมดูเบาลงอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่หรอกนึกเกมไม่ออก มัน ปีแรกมันพันคนแล้วปีถัดมามัน
อ่า
สามพัน คนนะครับมันไม่รู้ว่าจะต้องเล่นเกมอะไรแล้วอะมันนึกเกมไม่ออกอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็
อ่า
ปีนี้ก็เลยมาเป็น fansign ครับเป็น
อืม
fansign แล้วก็จะได้คุยกับทุกคนมากขึ้นเพราะว่าขนาดปีที่แล้วที่แบบเราให้เล่นกันร้อยคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยอยากอยากฟังเขาบ้างอยากอะไรบ้าง
ขออีกเรื่องแต่ว่าความขลังข้ามปีของเรามามาจนถึงวันนี้เลยนะ
เออ นนท์ยังช่วยได้เสมอนะ
ทุกวันนี้เข้าเข้าที่จอดรถยังขอน
โอ้
เออยังขอ
นทนนท์
พยายาม
นนท์
อยู่นะ
เลี่ยงทุกบทที่ทำให้ดูเก่าเลยไม่ว่าจะเป็นความขลังหรือว่า
เออข้ามปีเลยจริงๆมาถึงวันนี้เนี่ย
ผม
ทุกคนยังยังเรียกนนทนนท์เวลาหาที่จอดรถไม่ได้นะ
ผม ผมก็ ผมก็ยังรู้สึกผมใหม่ทุกวันนะคือหมายถึงผมเรียนรู้ทุกวันน่ะในที่นี้คือไม่ใช่บอกว่าตัวเองแบบอยากจะใหม่นะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราเรียนรู้จริงๆอ่ะ ในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ยิ่งในโซเชียลมีเดียนี่ก็คือแบบว่า ผู้มีความรู้เยอะมาก
เออ
เยอะมากรู้จริงไม่จริงอีกเรื่องนึงใช่ แต่ว่าเราก็เรียนรู้จากมันอะไรเงี้ยครับใช่
โอเคงั้นนนท์ฝากผลงานนิดนึงค่ะมาปีหน้า
เอาฟังงานเลยเหรอโอเค
เขามาเขามาบอก
ครับ
เขาบอกเร็วเขาบอกรีบ
เขามาบอกว่าจะให้พานนท์ไปแล้ว
ผลงานนะครับก็จริงๆเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะได้เจอกับชิ้นงานหลายๆเพลงนะครับที่คิดว่าน่าจะ
เออ ได้อวยพรปีใหม่หน่อย
ทยอยปล่อยมาให้ทุกคนได้ฟังยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังแบบเอ่อสนุกมากแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งแหละที่ทุกคน support ชิ้นงานของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Music Streaming หรือวิทยุอะไรก็ตามแล้วก็ ปีหน้าคิดว่าน่าจะมี fansign ครับมีกิจกรรม fansign นะครับก็จำกัดแค่ สองพัน สองพัน เท่านั้นนะครับจะไม่มีมากกว่านั้นใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าให้มันส่งผลต่อชีวิตนะครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะจัดอีกนะครับเท่าที่ผมไหวนะครับเอาเป็นว่าคือประมาณนี้ก่อนแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เจอกันที่ อี พี ศูนย์สามครับ
อ่ะอวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยค่ะนนท์มันจะข้ามปีแล้ว
ปีใหม่คนไทยนะครับมักม่วนได้นะครับแต่ขอให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ยอดอุบัติเหตุเราถือว่าเยอะมากขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็เป็นสถิติที่ไม่จำเป็นต้องทำลายนะครับเพราะนั้นช่วยๆกันนะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะได้มีความสุขกันในปีต่อๆไปครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นนท์ไทยค่ะทุกคนนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ได้ครับ
ย้อนเออใช่
สามหนึ่งสองสาม
เรื่องเป็นเรื่องเรื่องเป็นอย่างอื่น
ขอบคุณครับ
พี่นนท์จ๋าขอกล้องนี้หน่อยค่ะขอนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับ
ยังเลยเออนนท์ มีคนอยากได้เลขก็คือ
อยากได้เลข
อยากได้เลขสามตัว
เลขสามตัว อ่า
มีแต่หมาสิ
โอ้ยอ่ะ
เลขเหรอไม่รู้
เอาเอาสัก
เขาเลขอะไรอ่ะ
เอาเอาเอามาเอาเลือกเลขที่เธอชอบ
เอาสักเลือก สามตัว
สามตัว
เจ็ด อ่ะแปด
แปด
จิ้มดิฉันด้วยนะ
แปด
แปดแปด
โอ้ถ้าแปดอีกตัวนี้มันเว็บพนันแล้วนะ
อ่า
ไม่รู้อ่ะเอาแปดตัวเดียวอ่ะ
อ่า
สมมติ
เอาวิ่งเอาวิ่งเอาแปด
อ่าเฮ้ยวิ่งเอานั่นแปลว่า
อ่า
ผมจะไม่ถามว่าบนหรือล่างแต่ผมถาม
วิ่งเลย
ผมถามแค่ว่าเถื่อนหรือแท้ ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณคร
take care ครับ
ับ
เจอกันครับ ผมได้กลิ่นนมข้าวโพดอะร้านไหนอะ
โน่นนะแบบโน้นนะโน่นโน่นโน่น
ใช่ไหม
ลักษณะหิวนะลักษณะ
เออ
กลิ่นเวอร์มาก ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ
นนท์ขอกล้องนี้มาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ได้ครับเอ้ยแต่ถ่ายไปแล้ว
แต่มันใช้ไม่ได้ไงเดี๋ยวมันไป
จริงเหรอเราเราอยู่ไม่นิ่งใช่ไหมโอเค
เออ
หนึ่งสองสาม
แนวนอนด้วยแนวนอนด้วย
แนวนอนด้วยนะ